สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพฤหัสบดี คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ราคาดอลลาร์เยนส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาเราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป สองรายการสูงขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตาม indicator ในการวัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำ เราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป โกร่วง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด อาร์ โอ ซี ให้สัญญาณขาย ซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา หุ้นบริษัทซอฟต์แบงก์สูงขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำกำลังส่งสัญญาณซื้อ หุ้นญี่ปุ่นทำจุดสูงขึ้นหลังจากปิดตลาดเป็นผลจากหุ้นภาคขนส่ง อุปกรณ์การขนส่ง และภาคการสื่อสาร ที่เป็นตัวนำตลาดทำให้ตลาดหุ้นขึ้น ดัชนีตอนตลาดปิดในโตเกียวนิเคอิอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ หยวนจีนอ่อนค่าลงหลังจากที่นายเจอโรมพาเวล ประธานธนาคารกลางของสหรัฐได้แถลงที่สภาคองเกรส โดยนักลงทุนกำลังมองหาปัจจัยอื่นเพื่อวิเคราะห์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงถึงขั้นไหน ในการประชุมเฟดประจำเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึง หุ้นเอเชียร่วงจากการซื้อขายอย่างรวดเร็วทำให้ความหวังที่จะทำให้ Wall Street ฟื้นตัวยังคงต้องรอต่อไปอีก จากการที่ยังมีความกังวลเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยและภาวะเงินเฟ้อ อยู่ในความสนใจหลักของบรรดานักลงทุนในขณะที่ค่าเงินเยนเพิ่งจะทำสถิติต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี ผู้ที่ลงทะเบียนรับสวัสดิการจากการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ดุลบัญชีเดินสะพัดของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีการจัดซื้อฝ่ายภาคผลิตจีบันแบงก์ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีการจัดซื้อภาคบริการจีบันแบงก์ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีราคาผู้บริโภคแห่งชาติของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพฤหัสบดี ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน